ได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่ก็ต้องโยกกันแบบนี้นะคะนี่ไม่ว่าจะวัยไหนก็ขอมันไว้ก่อนค่ะได้ยินเพลงพี่แอลนะคะเพลงโปรดเลยค่ะก็เพลงขึ้น30ยังแจ๋วขนาดนี้นะคะมีจ้ำม่ำเอาแน่อย่างนี้ต้องเต้นจัดเต็มค่ะลืมอายุกันไปเลยนี่คือขบวนแห่ระฆังจากคณะแฟนเพลงพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลที่จัดขึ้นบรรยากาศนี้วัดสว่างอารมณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่เห็นนำแถวเลยคือพี่ใหม่สมรักนะคะศิลปินลูกทุ่งเจ้าของตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธ์แท้ยอดรักสลักใจ พี่ใหม่เขาก็เผยว่าแหมปีนี้คุณผู้ชมน่าเสียดายจริงๆที่ไม่ได้จัดเวทีแสงสีเสียงเชิญนักร้องลูกทุ่งมาขึ้นแสดงเหมือนก่อนเพราะว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เกือบ 500 รายทุกวันเลยนะคะ ซึ่งเดิมทีงานนี้ตั้งใจจัดให้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพ่อแอลก็คือ 6 กุมภาพันธ์แต่ก็เลื่อนมาเรื่อยๆเพื่อรอดูสถานการณ์นะคะซึ่งดูท่าทียังไม่มีวี่แววจะดีขึ้นทีมงานเลยตัดสินใจจัดงานทำบุญถวายระฆังกันเองโดยเฉพาะกลุ่มแฟนเพลงไม่เกิน 30 คนค่ะ ซึ่งครั้งนี้ไม่เพียงระลึกถึงยอดรักสลักใจเท่านั้นแฟนเพลงลูกทุ่งยังสลักชื่อสอนเพชรสอนสุพรรณไวยพจน์เพชรสุพรรณทุยลูกไทยครูจ่าโสอินและครูสุรินทร์ภาคสิริลงไปบนระฆังเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีที่ทุกท่านมีต่อวงการลูกทุ่งด้วยค่ะ
ในวันนี้ก็ หลักๆเลยคืออุทิศให้กับพ่อแอลยอดรักสลักใจนิพนธ์ไพวันนะครับเพราะว่าตั้งใจเลยครับว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งต้องทำให้พ่อแอลยอดรักสลักใจ รวมถึงนักร้องลูกทุ่งและครูบาอาจารย์ทางด้านวงการลูกทุ่งทุกๆท่านที่จากไปด้วยครับด้วยตัวผมเองเวลาที่ มีกำลังต่างๆเนี่ยก็อยากจะบูรณะหลายๆที่ครับที่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักอยากให้มีคนรู้จักอยากให้มีญาติโยมมาทำบุญที่วัดแค่นี้แล้วก็ดีใจแล้วครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่แรกด้วยที่ใหม่สมรักได้มีโอกาสทำเพลงถวายทางวัด
มีค่ะแต่ปีนี้เขาให้ยกเลิกค่ะจ้าปกติไปนักร้องอ่ะ จะมากันเนี่ยวันนี้จะมากันหลายคนเลย10 กว่าคนแต่พอทางการเขาสั่งมาก็คือเราต้องยุติ เนี่ยดูเนี่ยคนก็ไม่ค่อยมีเลย <laughs> น้อยมากเลยปีนี้ค่ะปีนี้ได้แบบ ได้ทั้งคล้องได้ทั้งร่างคาวเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยจ้ะ และจุดประสงค์ก็คืออุทิศให้พี่แอล ทุกอย่างที่ทำก็เพื่อแกจ้ะ
ถ้าปีนี้นะคะพี่แอลยอดรักสลักใจยังมีชีวิตอยู่จะอายุครบ 66 ปีพอดีค่ะซึ่งจริงๆนะคะพ่อแอลเป็นคนจังหวัดพิจิตรแต่ที่แฟนเพลงจัดงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้ที่นี่ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าต้องการทำบุญให้วัดที่ห่างไกลผู้คนนะคะแล้วก็ได้ช่วยสร้างชื่อเสียงให้คนมาทำบุญที่วัดนี้ด้วย ซึ่งนอกจากถวายระฆังค่ะคุณแสงเพชรพรสวรรค์คือท่านนี้เป็นหนึ่งในแฟนคลับยอดรักสลักใจนะคะเจ้าของเพลงส้มตำชื่อต้อยยังแต่งเพลงถวายวัดด้วยก็ถ่ายทำ MV บรรยากาศสวยๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในวัดเลยนะคะเป็นอีกทางบอกว่าอยากเรียกให้คนเนี่ยมาทำบุญที่นี่กันเยอะๆค่ะ
มีจุดประสงค์ที่ว่าจะร่วมทำบุญกับทางวัดเพื่อเป็นสื่อ อย่างหนึ่งที่จะให้ญาติโยมได้รู้ว่าวัดนี้ วัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็ได้แต่งเพลงถวายหลวงปู่กองนะครับ ก็ มี 3-4 เพลงด้วยกันมีหลวงปู่กองช่วยด้วยแล้วก็มาวัดดีกว่าอยากให้มาทำบุญฮะอยากเชิญชวนให้มาทำบุญที่นี่ว่าที่วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็มีหลวงปู่กองท่านซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์แรกครับ
ช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้นะคะเป็นเดือนครบรอบวันเสียชีวิตของยอดรักสลักใจกลุ่มแฟนเพลงก็ตั้งใจจะจัดงานทำบุญอีกครั้งหนึ่งและน่าจะจัดขึ้นที่วัดสว่างอารมณ์เหมือนเดิมค่ะเพราะอยากจะถวายระฆังให้ครบ9ใบซึ่งต่างก็มีความหวังว่างานในครั้งหน้าจะสามารถจัดคอนเสิร์ตเป็นแสงสีเสียงแบบเต็มรูปแบบได้เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเพราะยิ่งถ้าจัดแบบนั้นได้เนี่ยโอ้โหข้ามวันข้ามคืนเชื่อว่าคนจะมาร่วมงานบุญกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ